นะครับ มาดูวงจรในส่วนของตัวแปลงไฟนะครับจากโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ใช้โซลาร์เซลล์กับแบตเตอรี่ก็คือไฟฝั่งที่เป็นตรง 220 นะครับ ไฟ 12 โวลต์ที่มาเข้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ก็แปลงออกมาได้ 220 โวลต์ แล้วก็มาต่อเข้าที่เบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ต่อออกมาใช้งานที่โหลดของเรานะครับ ทีนี้ผมจะตัดตรงนี้ออกนะครับ ตัดวงจรตรงนี้ออก เพื่อที่จะมาใส่ตัวเบรกเกอร์หลังเต่าเอาไว้เป็นตัวเลือกนะครับ ใส่เบรกเกอร์หลังเต่าไว้ตรงนี้นะครับ เอาไว้เป็นตัวเลือกระหว่างไฟโซล่าไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ไฟจากไฟบ้านหรือการไฟฟ้านะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ก็คือพอ <coughs> ตัดวงจรตรงนี้ที่ต่อจากเอาจากอินเวอร์เตอร์มาใส่เบรกเกอร์ตรงนี้นะครับ ก็เอาแทนที่จะมาต่อตรงนี้ก็เอาตรงนี้นะครับ มาเข้าเป็น input นี้ของตัวเบรกเกอร์หลังเต่านะครับ นี้เป็นเบรกเกอร์หลังเต่านะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งอันนี้เป็น input นะครับ แล้วก็ input อีกด้านหนึ่งก็เข้าที่มาจากไปต่อปลั๊กมาจากไฟบ้านนะครับ แล้วตัวหลังเต่านี้จะเป็นตัวเลือกว่าเราจะเอาไฟจากโซลาร์เซลล์มาใช้หรือเอาจากไฟบ้านมาใช้ แล้วก็ output ของตัวหลังเต่านะครับ ก็จะเอามาต่อแบบนี้นะครับ ต่อเข้าที่เบรกเกอร์นะครับ ก็จะเป็นว่าเราสามารถใช้เบรกเกอร์หลังเต่านี้เลือกได้นะครับ ว่าจะใช้ไฟโซลาร์เซลล์หรือจากไฟบ้าน เดี๋ยวลองไปดูวงจรไปดูของจริงกันนะครับ นี่ครับตัวของจริงเนี่ยเดิมไฟเอาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ 220 ตรงนี้เขาก็จะมาต่อเข้านี่เลย เส้นนี้มาต่อนี่นะครับ เป็นเบรกเกอร์ใช้งาน แล้วก็ต่อไฟจากเบรกเกอร์ไปใช้งานเข้าปลั๊กไฟแล้วก็หลอดไฟนะครับ ทีนี้ผมก็เอาสายเส้นเดิมนี้ออก แล้วก็สายตรง output 220 นี้นะครับ นี่มาต่อเป็น input ให้กับเบรกเกอร์หลังเต่านะครับ เนี่ยเบรกเกอร์หลังเต่าที่จะเลือกว่าด้านบนนี้จะเป็นใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ 220 ส่วนด้านล่างนี่ก็จะมาต่อมาจากปลั๊กไฟนะครับ เนี่ยที่จะใช้เป็นไฟบ้าน แล้วก็ output ของตัวหลังเต่านี้ก็จะมาเข้าที่ตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็เป็นเบรกเกอร์ก็มาใช้งานที่โหลดเหมือนเดิมนะครับ แค่ว่าเราเพิ่มหลังเต่าไปเอาไว้สำหรับเลือกนะครับ การใช้งานเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาจากโซลาร์เซลล์หรือจะเอา input มาจากไฟบ้านนะครับ ขอบคุณครับ